ความเคารพสัมมาคารวะ บุคลิกที่อ่อนโยน ว่าไงว่าตามกัน ไม่เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่ค่อยถกเถียง เอาเรื่องเอาราวกับใคร มีแต่เอาบุญเอาบุญเอาบุญ ไม่ค่อยเป็นคนเรื่องมาก แต่เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด เป็นคนที่ถวายทานถวายอะไรทำอะไรก็ละเอียดประณีต ขอบุญที่คุณหมอและหมู่คณะได้มาทำบุญในวันนี้ หนุนส่งให้คุณหมอเป็นผู้ที่เกิดในตระกูลสูง เกิดในตระกูลครอบครัวสัมมาทิฏฐิ ตระกูลมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ภพชาติต่อไปไม่ต้องลำบากในการแสวงหาทรัพย์ จะได้มีเวลามาสั่งสมบุญสร้างบารมีเหมือนที่คุณหมอกำลังทำหน้าที่ คือทำหน้าที่ชักชวนคนเข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นผู้นำบุญ เป็นแม้กระทั่งมัคคทายกมัคคทายิกา เป็นพิธีกร เป็นโฆษกแก้ว เป็นสารพัด เป็นมัคคนายก นำสาธุชนไปสู่สวรรค์นิพพาน แล้วก็ขอให้เป็นผู้ปฏิบัติสะดวก นั่งสมาธิเข้าถึงพระธรรมกายภายในชัดใสสว่าง ได้สร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา วิ
วัญชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที โกภวะ ภิติโย วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Atthaladdhā
sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu.